30 นาทีเป๊ะเลยนะครับเราจะมาสดกันอย่างนี้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะฮะและที่สำคัญนะครับอยากจะบอกเลยว่าวันนี้ครับเป็นวันที่เราได้อยู่กับร็อกเกอร์หนุ่มของเรานะครับแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มนะครับซึ่งแน่นอนเลยตอนนี้เนี่ยนะฮะเราอย่างที่บอกนะฮะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาเป็นร็อกเกอร์ฮะที่
ค่ะ
ค่ะ
ร้องเพลงเรียกว่าวัยรุ่นติดกันทั้งประเทศแล้วตอนนี้มาเปลี่ยนแนวเพลงใหม่เดี๋ยวเราจะได้ฟังกันนะฮะเป็น
ค่ะ
hardcore หนักๆเลยแต่นั่นเป็นประเด็นรองลงมานิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นที่เราจะไปคุยวันนี้ด้วยนะฮะเรื่องของลูกเขาด้วยเขาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เครียดมากก็พาลูกไป หาคุณหมอเลย
อืม
เรื่องเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นแล้วครับนัทครับฮัลโหล
สวัสดีครับพี่เปิ้ลพี่ตองพี่เชอรี่
นัทครับ
ฮัลโหลนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้เป็นไงบ้าง <laughs> วันจันทร์ครับ
สวัสดี
จ้
ทักทายครับพี่
ค่ะ
า
ตอนนี้นัดอยู่ที่หมู่บ้านพาราลมหัวหมากครับผมมาหาพี่แมวจิรศักดิ์กับน้องแจสเปอร์
เอาละฮะ แม่ วันนี้มาแมนเลยนะ
มาแมนวันนี้ธรรมดาธรรมดา
อ๋อ
มาดูพ
อ๋อี่
แมวกับน้องแจสเปอร์กำลังขี่จักรยานอยู่จริงๆเรารอเขามากันอยู่นะครับผม
อ่าฮะ ดีแล้ว
มาแล้วมาแล้ว พี่แมวสวัสดีคร
อ่าฮะ
สวัสัดีครับ
บแจสเปอร์สวัสดีครับ
อ๋อเช้าเช้างี้เขาใช้เวลาอยู่กับลูกเนาะ
นี่ไง
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหลูก
เป็นปั่นอย่างนี้ทุกเช้าเลยไหมครับพี่แมว
ลูกโตเร็วมากเลยนะคะ
หล่อเลย
ก็ทุกเช้าฮะทุกเช้า
นี่ก็ชอบปั่นจักรยานเหมือนกัน
ใช่ครับคือต้องเอาแรงออกเยอะๆเพราะว่าเขาเป็นเด็กพลังเยอะ
ครับ แจสเปอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตำรวจ
แจสเปอร์ทักทายกล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
นี่
สวัสดีครับอีกทีนึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคพี่แมวเดี๋ยวพี่เปิ้ลกับพี่ใบตองพี่เชอรี่ผู้ประกาศของเราอยากทักทายหน่อยยามเช้าเนาะ
สวัสดีครับ นี่
ได้เลยครับ
ได้ครับผมนัดต่อสายให้เรียบร้อยแล้วผม เขามีเรื่องจะคุยด้วยไม่รู้เรื่องอะไร
อ๋อโอเคครับ
ละครับ
ครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เปิ้ล
ฮัลโหลพี่แมวครับ
ครับผม
ฮัลโหลพี่แมวได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินชัดเจนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ตอนนี้พี่
ะ
ครับสวัสดีครับ
เปิ้ลอยู่กับน้องตองใบตองนะฮะแล้วก็น้องเชอรี่นะฮะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีทุกคนครับ
เอาละฮะขอบคุณมากนะที่ให้โอกาสพวกเราได้มาพูดคุยกับพี่แมวด้วยคิดถึงมากจากเพลงตอนนู้นอัลบั้มนู้นออกไปนะฮะแล้วมาตอนนี้นี่ออกแนวเพลงใหม่
ครับผม ฮะ ครับ
ตอนนี้ยิง MV ไหมยัง
ตอนนี้มี MV แล้วครับเรียบร้อย
ตอนนี้ฮะยิง MV ยิงเพลงออกมายังฮะ
ครับเรียบร้อยครับ
ออกมาแล้วนะซึ่งหลายคนคงได้เห็นกันแล้วนะฮะ
ฮะ
เป็นเพลงหนักมาก
<laughs>
hardcore เปลี่ยนแนวเลย
ครับก็หนัก
ใช่ไหมฮะ
หนักตามตัวเลขของอายุฮะ
แล้ว
อ๋อ
หนักตามตัวแรกของอายุ แล้วดูสภาพนี่ฮะจาก MV นี่ถ้าเกิดคนไม่รู้นะว่าเราเป็นซูเปอร์สตาร์เป็น singer ของประเทศไทยเนี่ยเห็นปั่นจักรยานอย่างนี้นี่โอ้โห
ฮะ
นึกไม่ออกว่าทำงานอะไร นะฮะ
เหมือนเป็นเด็กส่งผ้าอะไร
ตอน นี่
มา
เงี้ยนะฮะ
คือสภาพชีวิตจริงๆของร็อกเกอร์ <laughs> นี่คือสภาพจริงๆของร็อกเกอร์ของเราตอนเช้าๆแบบนี้นะฮะปกติเนี่ยเช้าๆแบบนี้ทำอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ
พี่แมว
ก็จะถ้าไม่เตะฟุตบอลกับลูกก็จะ
เช้าๆแบบนี้ทำอะไรบ้างครับพี่แมว
ปั่นจักรยานนะฮะ ก็จะเตะฟุตบอลหรือไม่ก็ปั่นจักรยานกับลูกครับผม
โอ้โห อ๋อ family man เนาะ
มีกิจกรรมร่วมกัน
ครับผมก็จะ วิ่งเล่นให้แจสเปอร์เขาออกกำลังออกเยอะ
เป็นอย่างนั้นทุกเช้านะ ตอนนี้ลูก
กี่ขวบแล้ว
ๆตอนนี้4 ขวบครับ
แจสเปอร์อายุกี่ขวบแล้วครับ
ครับ4 ขวบครับผม
สี่ขวบ
ฮะ 4
สี่
4
ขวบครับ
พี่แมว
ขวบ
ขวบ
ค่ะที่ว่าน้องแจสเปอร์เป็นเด็กพลังล้นพลังเหลือเนี่ยวันๆน้องซนขนาดไหนคะพี่เล่าให้ฟังหน่อย วีรกรรมเด็ดๆของลูกชายคนนี้
โอ้ซนมากฮะคือถ้าเกิดเราไม่สนใจเขาเนี่ยเขาอาจจะถึงขั้น
อืม
เหรอ
เอารีโมทแอร์ไปทิ้งใส่ในชักโครกได้นะฮะ
อ๋อ ขนาดนั้นเลย
ประมาณนั้น
ปกติพี่แมวเลี้ยงลูกยังไงครับ
ฮะ เฮ้ย
ปกติเลี้
นี่หนักกว่าออก้าอีกเหรอ
ยงลูก ฮะก็ปกตินี่คือจะแบ่งหน้าที่กันกับคุณแหนวนะครับ
ครับผม
คุณแหนวจะดูแลลูก ช่วงเช้าทำกับข้าวแต่ว่าระหว่างนั้นผมก็จะพาลูกลงมาขี่จักรยานเล่นข้างล่าง
อ่าฮะ
ฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะไปส่งไปโรงเรียนนะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
แล้วกิจวัตรประจำวันนี้พี่แมวแบบเห็นว่าพี่แมวค่อนข้างแบบห้ามลูกห้ามอะไรอย่างงี้ดู
แล้ววีรกรรมของลูกเนี่ยนอกจาก
ถามพี่เปิ้ลก็ได้
กิจกรรมของลูกนะฮะ
ปกติพี่แมวแบบว่าเห็นห้ามไม่ให้ดูทีวีอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับผม
แล้วกิจกรรมของ เดี๋ยวเอาวีรกรรมของลูก
เอาวีรกรรม
อ๋อ
ดีกว่า
ก่อนวีรกรรม
วีรกรร มก็คือ ช่วงก่อนหน้านี้นะช่วงประมาณสัก3 ขวบ เขาจะ อยากทานข้าวเองนะฮะทานข้าวเองก็ทานไปทานมาสักพักก็จะมีกุญแจ
อ่า อ่า
ค่ะ
รถยนต์อยู่ในจานข้าว
อ่า
อ้าว
นะครับ
<laughs> ทำไมอย่างนั้น
<laughs> ลูกผมทานกุญแจเป็นอาหารฮะ ก็จะมีกุญแจอยู่ในจานข้าวแล้วก็
โอ้โห สมแล้วลูกแมวลูกแมว
เออ เดี๋ยวนะคะพี่แมว
เอาแล้วฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยพี่แมวเองเนี่ยพอเห็นลูกแบบนี้เนี่ยก็เลยตกใจ
อืม
เฮ้ยลูกไปเอาพฤติกรรมแบบนี้มาจากไหน
อืม
ลูกแมวอ่ะเข้าใจไหมลูกแมวอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะพี่แมวถึงขนาดต้องเอาลูกเนี่ยไปปรึกษาจิตแพทย์เลย
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะ
จริงๆแล้วมันมีอาการหนัก
เพราะฉะนั้นพี่แมวเดี๋ยวเราขอพักสักครู่เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กัน
ๆได้ครับ
อีกเหรอ
ครับผมแล้วเดี๋ยวคุยกันฮะ
ถึงขนาดต้องพาไปหาหมอเลยเอางี้สักพักนะฮะเดี๋ยวเราพักโฆษณาสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจาะประเด็นเรื่องนี้กันนิดนึงนะครับว่า
ครับผม
เป็นเพราะว่าลูกเป็นหรือว่าเลียนแบบพ่อที่ hardcore มาขนาดนั้นถึงพาไปหาหมอนะฮะสักครู่เดียวครับ
ได้ครับ
สดจริงถึงตัวช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ 9:39 น.นะครับตอนนี้เราอยู่กันสดๆเลยนะครับเรียกว่าเราแล้วที่สำคัญนะครับวันนี้เราสดจริงถึงตัวกับร็อกเกอร์หนุ่มของเรานะครับพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มนะครับอย่างที่บอกนะครับตอนนี้เขากำลังมีประเด็นนิดนึงไม่ได้ประเด็นอะไรใหญ่มากมายนะฮะคือประเด็นนอยฮะคุณพ่อนอยเลยว่าลูกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมกินข้าวกับกุญแจรถยนต์
ค่ะ อืม
หรือว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเอารีโมทไปจุ่มลงในโถส้วม
เออ
อืม
คุณพ่อเลยนอยเฮ้ยลูกไปเอานิสัย hardcore อย่างนี้มาขนาดมาจากไหน
ค่ะ
ก็เลยต้องพาไปหาคุณหมอเลยตอนนี้พี่แมวอยู่ในสายกับเราแล้วเรื่องมันเป็นยังไงฮะพี่แมวถึงขนาดต้องพาไปหาจิตแพทย์นะครับ
ครับจริงๆแล้วเขามีอาการที่หนักกว่านั้นนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อย่างเช่น อาการที่
อะไรอีก
ชอบแอบฉี่อยู่ตามโซฟาหรือว่าฉี่ตามสถานที่ต่างๆในบ้าน
เฮ้ย
นะครับ
เหรอ
เขาคิดว่าตัวเองเป็นลูกแมวจริงๆหรือเปล่าคะ
เฮ้ย คุณต้องซื้อถุงทรายสิฮะซื้อทรายแล้วไปโรยในจุดที่อยากให้ลูกคุณฉี่เข้าใจไหมฮะพี่แมว
ไม่ใช่
อยากให้ลูกฉี่ไม่อยากให้ฉี่ใน
เดี๋ยว
ไม่ใช่แมว
โซฟาเอาทรายไปกองไว้หน้าประตูบ้านลูกหรือวางไว้ในห้องน้ำ
ไม่แล้ว
อันนี้ลูกพี่แมวไม่ใช่แมว
ที่ แย่ไปกว่านั้นนะฮะ
ฮะ
ก็คือยืนอยู่บนที่นอนแล้วก็เรียกพ่อแม่นะ
ครับ ยืน
มาม่า
แล้ว
ป๊าป๊าแล้วก็ฉี่ปรวดลงมาทันที
โอ้โห
ประหนึ่ง
สุดยอดเนี่ยลูกร็อกเกอร์ลูกร็อกเกอร์
ใช่ครับ ฮะ
เดี๋ยวพี่มา
คือพอพาไปพบกับคุณหมอพัฒนาการเด็กนะครับ
ฮะ
อืม
ครับ
ซึ่งท่านก็เป็นจิตแพทย์เด็กนะฮะว่าเขาบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ลูกเครียดอะไรหรือเปล่า
อ่าฮะ
ก็เลยให้ข้อมูลไปว่า เขาอยู่ในวัยที่ค่อนข้างที่จะซนมากดื้อมากแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะห้าม
ค่ะ
4 ขวบ
นั่นห้ามนี่แล้วก็ดุเขาเยอะ
4 ขวบ
นะครับปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าแจสเปอร์เนี่ยเป็นเด็กที่ดุมากไม่ได้
อ๋ อ
เพราะว่าเวลาเราดุเขาแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า
เออ
เราไม่รักเขา แล้วเขา
ค่ะ
เออ
จะทำอะไรก็ได้ที่เป็นการเรียกร้องความสนใจจากเรา
อ
อ๋
นะครับ
ืม
อ hyper หรือเปล่า
คือจะไม่ว่าจะในทางบวกหรือทางลบก็แล้วแต่เขาขอให้ทำแล้วเรามาสนใจเขาเนี่ยเขาพอใจละ
อย่างนี้เขาเรียก hyper หรือว่าสมาธิ
อ๋อ
ไปหอย
สั้นหรืออะไรอย่างนี้ป่ะหรือว่าคนละอันกัน
คือไม่ถึงขั้น hyper ครับ
เที่ยวไป
แต่ว่าเกือบอีกนิดเดียวแต่ว่ายังไม่ถึงขั้น
ค่ะ
hyper แต่ว่าเขาเป็นเด็กที่ต้องเรียกร้องความสนใจเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยได้ให้ความใกล้ชิดกับเขาเท่าไหร่มีแต่ห้ามเขามีแต่ดุเขาอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อไปห้ามเยอะ
ใช่
ค่ะพี่
ห้ามเยอะ
แล้ว
แมว
ลูกก็เลยบอกอย่าห้ามนักใช่ไหมพ่อแม่มานี่ยืนอยู่บนที่นอน
ฉี่เลย
ควักออกมาฉี่เลยโชว์เลยสาดเลยอย่างเงี้ย
นี่คิดว่าเป็นแต่บ้านพี่เปิ้ลนะบ้านที่แบบลูกชายซนๆเนี่ย
ครับ
บ้านพี่แมวหนักกว่าออก้าอีกเหรอคะ
อัน เดี๋ยว อันนี้หนักกว่าออก้าเยอะฮะ แล้วยังไงต่อพี่แมว
ครับคือเด็ก เด็กบางคนเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะห้ามได้ดุได้แต่ว่าหมอบอกว่าอย่างแจสเปอร์เขาเป็นเด็กอารมณ์ร้อนเป็นเด็กที่
ค่ะ
อ๋อ
ใจร้อนโกรธง่าย
ค่ะ
ยิ่ง ถ้าเรายิ่งไปห้ามเขาเนี่ยเรายิ่งทำให้เขาโกรธ
อ่าฮะ
อืม
นะ ยิ่งทำให้เขาโกรธแล้วพอโกรธเมื่อเขาก็จะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราสนใจเขามากกว่าเดิมนะครับอันนี้คือหมอบอกว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ กอดเขาเยอะ
คือ
ค่ะ
ๆนะ
กอด
อ๋อ
กอดเขาเยอะๆแล้วก็บอกเขาว่าเรารักเขาบ่อยๆแล้ว
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ให้เขารู้ว่าเรารักเขา
ก็ทำ เวลาเขาอารมณ์เสียหรือว่าโกรธเนี่ยทำให้เขา
ค่ะ
อ่าฮะ
ลงก่อนอย่าเพิ่งไปตำหนิเขาว่าทำอะไรนู่นนี่นั่น
อืม อ๋อ
ให้เขาอารมณ์ลงมาก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยพูดเหตุผลกับเขา
แหมอยากให้ภรรยาผมได้ยินตรงนี้เหลือเกิน
เออ
ใช่ เวลาลูกไหลเนาะ
เชื่อว่าพี่จูนดูอยู่ค่ะพี่เปิ้ลค่ะพี่แมว
เนาะเราต้องกอดเขาต้องพูดกับเขาดีๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะพี่แมวซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
ครับ
อืม
ถ้ามันเกิดจากอะไรเกิดจากเฉพาะคนจู่ๆก็เป็นเฉพาะเด็กคนนี้หรือว่ายังไงหรืออาจจะเป็นไปได้กับ
คือถ้าเด็กอารมณ์ร้อนเด็กขี้โมโห
ครับ
เราจะต้องใช้วิธีที่ว่าเราจะต้องให้อารมณ์ของเขาลงมาก่อนแล้วค่อยพูดกับเขาอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ใช้อารมณ์ปะทะสวนกันไปนะ
การ
ค่ะ
ใช่ครับหมอบอกว่า เราไม่ควรเอาชนะลูก
อ่
โอ้โห
ถ้าเราจะ
า
ฟังนะฟังนะทางบ้านนะฟังนะ
เอาชนะลูก <laughs> ถ้าเราจะเอาชนะลูกเนี่ยจะไม่มีใครชนะเลย
นะครับ
นะมันจะมีแต่คนแพ้ก็คือว่าถ้าเกิดเราเอาชนะลูกแล้วเราชนะลูกได้แต่สุดท้ายลูกต้องมากลายเป็นเด็กเก็บกดเนี่ยมันจะกลายเป็นชัยชนะที่เจ็บปวดของพ่อแม่
โอเค อ่า ฮะ อ๋อโอ้โหสุดยอดเลยพี่แมว
นะฮะ เพราะฉะนั้น
สนใจมากเลยอย่างนี้นะผมอยากให้พี่แมวเวลาเราน้อยมากผมอยากให้พี่แมวอ่ะเล่าเรื่องพวกนี้
ครับ
ใน Facebook ของตัวเองเนาะ
ครับผม
หรือใน IG ของตัวเองเนี่ยคนจะได้ตามเข้าไปศึกษาเพราะเชื่อว่าหลายๆคนอยากทราบวิธีการหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ใช่ไหมพี่แมว
ครับ ครับ
โอเคเฟซบุ๊กของพี่แมวใช้ชื่อว่าอะไรฮะ
ใช้ชื่อแมวจิรศักดิ์ครับเป็นภาษาอังกฤษครับ
แมวจิรศักดิ์เลยนะไออ๋อเป็นภาษาอังกฤษนะลองไปหากันแล้วพี่แมวลองเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะ
ฮะ M ได้ครับผม
โอเคและอีกอย่างหนึ่งที่ลูกมาแรงๆขนาดนี้ไม่คิดว่าเป็นเพราะว่าดูผลงานเพลงชิ้นใหม่ของพ่อเหรอ
ฮะ
hardcore หนักมาก
อย่างนั้นหรือเปล่าเกี่ยวเปล่า
มันอาจจะเป็นอานิสงส์ก็ได้ครับ
<laughs> เอาละฮะเป็นหรือเปล่าไม่รู้เอาแล้วเวลา
คือ
คืออะไรครับพี่แมวขอโทษที
อ๋อทางโรงเรียนเขาบอกว่าคุณพ่อคะให้ลูกฟังเพลงอะไรลูกเอาไปร้องที่โรงเรียนเนี่ยมันน่ากลัวมาก
ค่ะ ผลงานใหม่พี่แมวชื่อว่าอะไร
แสดงว่าลูกไปวากที่โรงเรียน
ลูกไปว้ากที่โรงเรียนด้วย
นะคะอะไรเบิร์นเบิร์น
อ้าวผลงานเพลงที่ว่าเนี้ยชื่อว่าเพลงอะไรครับพี่แมว
ชื่อเพลง Burn Me Alive ครับซึ่งแปลเป็นไทยว่าเผาฉันทั้งเป็นซะ
Burn Me Alive โอ้โ
นั่นไง
หลายๆคนเห็นแนวแบบ hardcore ขนาดนี้พี่แมวจะมีแนวร็อกแบบที่แฟนๆเคยติดตามออกมาอีกหรือเปล่าคะ
หตายตายตาย ตายตาย
อ๋อมีครับมีคือผมตั้งไว้ว่าปีนี้เนี่ยผมจะทำโปรเจกต์ hardcore เยอะๆคือเป็น
ค่ะ
อ่าฮะ
แนวเพลงหนักๆซึ่งผมคิดว่าในวัยหนึ่งที่เราเป็นวัยรุ่นอยู่เราเคยเสพเพลงที่มันหนักๆมันๆเนี่ยแต่พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเพลงเหล่านี้มันหายไปผมก็เลยอยากจะทำเพลง
ค่ะ
อืม
แนวนี้ออกมาอีกในช่วงนี้ให้มันสนุกกันให้เต็มที่กับแนวเพลงร็อกนะฮะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยผมจะทำแนวเพลง
โอเค
ค่ะ
แบบ soft ๆหน่อยให้กับแฟนเพลงทั่วๆไปได้ฟังกัน
อ่า
เยี่ยมครับเยี่ยมโอเคถ้าอย่างนั้นฝากเอาเพลงนี้ไปให้คุณหมอ ที่รักษาลูกดูด้วยเขาจะได้วิเคราะห์ อาการของลูกถูกและตรงจุดนะพี่แมววันนี้หมดลงแล้วนะครับพวกเราไปดูผลงานเพลงชิ้นใหม่ของพี่แมวกันดีกว่านะครับ
ครับผม
Burn Me Alive นะครับแล้วพวกเราจะขอบคุณนะครับแล้วก็ติดตามผลงานของพี่แมวอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณครับพี่แมวครับ
ครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอให้น้อง
ขอบคุณมากครับทุกท่าน
ะ
แจสเปอร์เลี้ยงง่ายๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ